บอกกัน
พี่ครับ
ไม่ไม่แนะนำอ่ะ
แนะแนะนำอะไรนะ
ครับผม
นี่จานนี้อะไร
จานนี้เป็นอ่าข้าวผัดไข่ฟูครับผม
ข้าวผัดไข่ฟูเดี๋ยว
ใช่ครับผม
ผมนึกก่อนมันจะเป็นภาษาอังกฤษอะไรที่มันดูน่ารักน่ารุนดี มันเป็น is
อันนี้ทัวร์ครับ
uh, fried rice with sliced omelette with pineapple
แอนฟู
very good and another dish เดี๋ยวพี่พี่วันยกให้ดูนิดนึงพี่
ยังยกคนเลยครับ
นี่คืออะไรครับ แนะนำ
อ่าปลาทับทิมครับสามรส
สามรสรอเนื้อ
อ๋
นะครับ
สีสัน
อ
เราจะขึ้นเนื้อ
มัน แดงน่าดู
ขึ้นเนื้อไว้
ขึ้นเนื้อไว้นะครับแล้วก็ทอดก้างก่อนแล้วก็ทอดเนื้อแล้วก็เอาเนื้อมาโรยด้านบนแล้วก็ราดน้ำฮะเนี่ยนะครับ
รสไหนโด่งพี่ บอกได้ไหม อ่าอันไหนออกเปรี้ยวหรือหวาน
นี่จะเป็นอ่า อ่าเปรี้ยวหวาน
อ๋อ
เปรี้ยวหวานครับผม
เข้ากัน
sweet and sour fried fish
ครับ
อ๋อ นี่เยี่ยมเลยครับ ชอบปลา
อ่า
For the person who love fish, this plate I recommend it. ไปครับ แล้วก็จะมาชิมของหวานแล้วฮะ เพราะว่าชิมหมดทุกอันแล้ว นี่ครับ
เป็นนี่น้ำจิ้มไหนเพื่อน
โอ้โหหน้าตาน่ากิน
น้ำจิ้มน้ำจิ้มที่มี
ครับผม
ข้าวผัดหน้าตา
พริกเยอะๆอ่า
อ๋อเหรอไม่เหมือนกันเหรอ
คล้ายๆนาซิโกเร็งที่มาเลเซีย
เป็ดพะโล้เนี่ยถ้ากินกับแกงจืดนะโอ้โห
แต่เป็นข้าวผัดของพี่
ข้าวหมูเป๊ะกับแกงจืดหมูสับอ่ะ
เหรอ
พี่เฮียเจียมนะนี่ครับ
อร่อยเลย
ข้าวผัดอะไรนะพี่
ข้าวผัดไข่ฟูครับ
ผักดีกว่า
ข้าวผัดไข่
ผม
มา
ฟูครับ
ครับผม
Fried rice with omelette slice
ไปรวนก็อร่อยนะ
and pineapple.
โอ้โหโชว์นะนี่กินเปิดแล้ว
เออเอาไปรวนใส่ซีอิ๊วแล้วก็ใส่
น้องแม่ตักข้าวให้
ตาลหน่อยๆอร่อย
เพื่อเซีย คุณไมตรีเจียมโภชนา น้องฮักเซีย ตอนนี้บรรเลงเพลงกินแล้วครับก็ใครกินได้กินเอาครับผมคิดว่าเดี๋ยวไงก็อิ่มนะแต่ผมถ่ายให้ดูผมกินบ้างนะ
ลกบัวเนี่ยผม
This is omelette slice,
ไม่ค่อยได้กินนะ
นี่เพียวเซีย
ผมไปการมาเนี่ย แล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าอะไรลกบัวที่ไปสั่งอะ
pineapple,
รสบัว
โหลดบัว
cucumber,
รสบัว
green green beans,
มันคืออะไรวะ
คือกำลังจะถามว่ามันเป็นไอ้บัวเป็นหนามหรือบัวเป็นเรียบ
carrots.
นะ
รสบัว
ๆไม่บัวมันมีสองแบบ
เรียกอย่างอะไรบัว
มันไม่มันมีบัวแบบ
บัวแดงไว้
ไม่มีหนามนะ
อ่า
อ่า
กับบัวที่มีหนามมันคือบัวอะไร
อ่า
อันนี้คือบัวหนามหรือบัวไม่มีหนาม
อันนี้ บัวไม่มีหนามพี่
อ๋อ
บัวไม่มีหนาม
แต่ที่ผมเข้าใจ
บัวมีหลายสายพันธุ์
บัวไม่มีหนามคือบัวแบบไหนบัวไหว้พระเหรอ
บัวมีหนาม
ไม่ใช่บัวไม้พระเป็นบัวมีหนามพี่
บัวมีหนามใช่พี่
บัวมีหนามบัวไม้พระ
บัวที่เป็นตุ่มๆสีแดงๆครับป่ะ
อืม อ่านั่นแหละครับนั่นบัวไหว้พระ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อแล้วมี
แต่บัวที่กินบัวไม่มีหนาม
แล้วเขาจะคือบัวที่ไม่มีหนามเนี่ยเขาจะปลูกเพื่อเอาใบ
Pineapple very sweet.
เพื่อเพื่อซื้อขายใบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
แล้วมันมีดอกไหมมีดอกไหม
ถ้าหอมใบบัว มันก็มีดอก
มี
แต่มันไม่มีหนามเท่านั้นเอง
ใช่ฮะ
พี่
อืม
สับปะรดพี่ใส่น้ำตาลมันหวานขนาดนี้
มันหวานเอง
นะ
เผ็ดดีเว้ย
แซวเล่นไง
ไปได้
<laughs> อร่อยมาก
สับปะรดอ่ะ
สับปะรดหวานมากๆฉ่ำ
มันช่ำ
เหรอ
มากอืมสุดยอดเลย
สับปะรดมาแล้วหวาน ตอนนี้เห็นปอกอะไรมันช่ำแท้
นี่ถ่ายตัวเองแล้ว
หวานเลยเนี่ย
อูตั้งกล้องเลย เปิดป่ะ
อะไรนะครับพี่
ตั้งนี่ก็ได้นะ
ได้พี่ได้
อูตั้งนี่อ่ะ ว่าอู่อ่ะจะตั้งนี่ป่ะใช่
ตั้งนี่ได้
อ๋อโอเค
ตั้งครับ หรือว่าพี่จะตั้งตรงนี้
ไม่ตั้งพี่ไม่ไม่ตั้งแล้วเดี๋ยวผมถ่ายพี่อีกสักพัก ข้อมูลก่อนนะ ว้าวชนไหม
อืมอร่อยวะ
ไม่พี่
นี่
ร้อนๆเลยเฮ้ยอันนี้ร้อนๆเลย
ร้อนเลย
เดี๋ยวกิน
กินแล้วเมื่อกี้ กระเพาะปลานี่ไม่ใช่แคบหมูใช่ไหมไม่ใช่หนังหมูกระเพาะปลาของแท้เลยนะ ไม่ก็เดี๋ยวถ้าหัวเราะนี่ไม่ค่อยเชื่อนะจริง
แน่นอนครับผม
เอาของแท้นะโอเค
ของแท้ครับผม
ลาบปากแล้วงานนี้
เวลาไปกินกระเพาะปลาตามที่ต่างๆมันมันอาจจะมีนะพวกหนังหมูอะไรพวกนี้นะ
ครับผม
ตามร้านข้างทาง
สุดยอดอร่อย
น่าจะเป็นอ่าส่วนใหญ่จะเป็นอ่าพวกที่เขาขายตาม
อืม ใส่เจ๊ชวนหน่อย
ตามตามข้างทางนะครับเขาจะเขาจะมีก็เป็นกระเพาะปลาไทย
อืม
กระเพาะปลาไทยเนี่ยจะต่างกับกระเพาะปลาโต๊ะจีนอย่างหนึ่งที่ว่า กระเพาะปลาไทยเนี่ยต้องทานกับพวกพริกน้ำส้มพริกป่นอะไรพวกเนี้ยฮะ
อืม
นะครับแต่เราเนี่ยทานกับซอสเปรี้ยวอย่างเดียว นะครับโต๊ะไอกระเพาะปลาโต๊ะจีนนะนะ ถ้าเป็นถ้าเป็นกระเพาะปลาไทยจะใส่หน่อไม้ด้วยใส่ไข่นกใส่น่องไก่
อืม เออมันไม่เหมือนกันเหรอ
นะครับไม่เหมือนกันครับนี่คือกระเพาะปลาไทย
อืม
ก็จะปรุงเหมือนปรุงก๋วยเตี๋ยวใส่เครื่องเยอะแล้วก็
ใส่เครื่องเยอะฝ่า
เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้จริงๆเลย
ปรุงเหมือนปรุงก๋วยเตี๋ยว ครับผม จะต่างกันนะฮะ
อร่อยทุกอย่างอันนี้บอก
อันนี้บอกอันนี้กินฟรีมาแล้วไงอันนี้อันนี้ไม่วันนางอันนี้อดกิน อร่อยจริงพี่ คนที่บ้านเราอะ วันนั้นน่ะกินกันหมดเลยนะที่ว่าไปทำอะก็ไม่เหลือกระทงนี้ยังไม่เหลือเลย
เหรอ ฮะ
กระทงไม่เหลือ
กระทงยังไปกินเลยจริงๆเขาบอกว่าดีจัดดีเขาถามว่าโต๊ะเท่าไหร่
ลองกินเลี่ยมสิ
เราก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันคิดถูกแต่ไม่รู้อันเงี้ยอย่างเงี้ยโต๊ะเงี้ย วี ไอ พี เท่าไหร่บอกราคาได้ไหม
อืม
เออเราบอกแล้วราคาเลยว่ายังไงให้ข้อมูลได้ปะ ไม่ได้ไหม
เออ
เรื่องเรื่องราคา
เป็นความ
เนี่ยถ้า
ใช่ไหม
ลับไหม
อย่างเงี้ย
เก้าอย่างสิบอย่างมาตรฐานเท่าไหร่
เออมาตรฐาน
อย่างอย่างนี้
เก้า
อ่ะ
เท่าไหร่พี่
อย่างสิบอย่าง
เออ
อย่างอย่างอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ถ้าอย่างเงี้ย
ครับ
เออ
อย่างอย่างเงี้ยถ้าเซตเซตเนี้ยเซตเนี้ยถ้ามันประมาณนี้เลยนะครับ
อืม
พันแปดถึงสองพันเราได้
อืม
ต่อโต๊ะเหรอ
นะครับ ต่อโต๊ะนะครับ
อืม
นะครับแต่ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบประมาณไหน
เรียกเก้าอย่างสิบอย่าง
เมนูอาหารมันก็อยู่ที่เราอะครับอยู่ที่ลูกค้าจะเลือกเพราะว่าไมตรีเจียมโภชนาของเราตามใจลูกค้าอยู่แล้ว
อืม อืม
ไม่ต้องห่วงนะครับ
จริงผมว่าสั่งอะไม่ต้องเยอะเท่านี้หรอก
ฮะ
อืม
อืม
ผมว่าไม่หมดหรอกเป็ดอะตัวเดียวพอ ไอ้จะเอาจริงอะนะ
อ่า
มันเยอะไปเอาเป็ดนะอย่างหนึ่งนะ
ครับผม
ปลาตัวหนึ่ง แล้วก็ต้มอย่างนี้สักอย่างหนึ่ง แล้วเวลากินเนี่ยคือทยอยกินมาปุ๊บกินเลยไม่ต้องรอหลายๆอย่างมันมันเย็นแล้วไม่อร่อย
ฮะ ครับ
อืม แต่นี่คือยกมาเพื่อทีเดียวจะให้ขายด้วยอะไร
ฮะใช่
อ่า
เงี้ยจริงๆเขาจะทยอยมาเวลาออกโต๊ะจีนเขาทยอยมาอยู่แล้ว
ครับไม่ถึง ทยอยมาครับ
ใช่
ถ้าเป็นตัวจีนจะต้องออกทยอยทยอยแล้วร้อนออกมาเรื่อยๆ
อืม ผมชอบไอ้เนี่ยเนี่ยผมกินเป็นครั้งที่สองผมชอบไอ้เนี่ย
อันนี้ชอบชอบตั้งแต่ตอนนั้นที่ไปทำแล้ว
เออกระทงยังไม่เหลื
อันนี้เหรอ
<laughs> ชอบกระทง
อเลยอะ กระทงยังหายเลยอะ
ผมจำได้เวลาไปกินโต๊ะจีนทีหนึ่งเวลาประธานกล่าวบนเวทีที
อืม
คนก็สนใจประธานผมก็กินกินกิน
อืม
<laughs> มีไหมรู้สึกไงไหม
เอาใส่ตอนจีนเพิ่ม
แต่ถ้าเป็นเวลาช่วงนั้นนะครับทางโต๊ะจีนเราจะต้องเบรก
อ่าเบรก
ครับ
อืม
เพื่อจะรอออกออกสามอย่างสามอย่างสามอย่างสุดท้าย
เบรก อ๋อมีจังหวะของมันนะ
มีจังหวะเบรก
ใช่ครับผม สามอย่างสุดท้ายก็จะมีข้าวแล้วก็พวกต้มยำหรือแกงส้มเนี่ยแล้วก็ของหวาน
คือต้องออกอีกทีแล้วจบไปเลย
สามอย่าง
อ่าใช่ครับพอเขาลงจากเวทีปุ๊บพิธีการจบปุ๊บผมจะไหลอาหารปุ๊บทีเดียวจบเลย
อืม
อืม
นะครับ
นี่เป็นผู้ชำนาญเลยนะพูดถึงเนี่ยมันก็มีขั้นตอนนะถ้าเกิดว่า
มีขั้นตอนครับมีขั้นตอน
จริงๆถ้าเกิดเราไปแล้วแขกไม่ค่อยรู้เรื่องหมายถึงว่าเจ้าของงานไม่ค่อยรู้อะเราก็จัดการ
ใช่ครับ ครับผม
พี่แสดงว่าอย่าง
ให้ได้เลย
ใช่ผมเป็นบัญชาการเองตลอดนะ
นี้มีเงินสองพันบาทนี่
เลย
ได้ประมาณนี้
บ่อยมาก
ครับ
บางทีบอกว่าไปถึงหน้างานปุ๊บถาม
ถ้าเงินสองพันบาทก็ได้ประมาณนี้เลย
อ๋อ
เอ่อเจ้า ภาพเป็นยังไงบ้าง
The cost of
อืม
all of this food for this table two thousand baht
คุณไม่ จัดการเลย ผมก็จะดูแขกละ
around two thousand baht or it's about
ผมดูแขก แขกไปครึ่งปุ๊บขอเก็บ
อืม
พอเก็บเสร็จปุ๊บปล่อยอาหาร สามอย่างเบรก
sixty dollar
อืม
เบรกก่อนเลยนะครับถ้าทานใกล้ๆหมดแล้วก็
Very reasonable.
ใช่ไหมผมขอนะ
ปล่อยอีก
อ่ะเอาเลยครับ
Thanks for watching.
เชิญครับ